แต้ว ณฐพรร่วมโต๊ะกับครอบครัวพรประภาค่ะ หลังจากที่รักหวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายจริงๆแล้วคู่นี้สำหรับความรักของนางเอกคนดังอย่างแต้ว ณฐพรและนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังไฮโซไนประไนค่ะ ที่เดียวดูนี้คลั่งรักกันมาก มักมีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด ส่วนจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ ล่าสุดไฮโซไนได้ควงแขนสาวแต้วไปเจอกับครอบครัวพรประภา ร่วมโต๊ะทานข้าวฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ค่ะ ทางด้านสาวแต้วก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดคุณพ่อของแฟนหนุ่มเช่นกัน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเรียบง่าย แถมดูครอบครัวฝ่ายชายก็รักสาวแต้วมากๆอีกด้วยค่ะ